สบายดีพี่น้องวัตถุทุกคนมาเด้อมาเด้อมานี่พี่น้องลูกหลานมากิน
สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน มามา มากินข้าวร่วมกันกินข้าวเที่ยงพี่น้องเลย
กินข้าวร่วม
แกงหน่อไม้
อาหารก็อาหารแบบบ้านๆเฮานี่แหละ
แกงหน่อไม้ ตำมะฮง แกะมะกะถิน
มี แกงหน่อไม้ตำมะฮุง เกี่ยวปลาแดก <laughs> อ่ะมีอย่างกลับมากินน้ำกันด้วยพี่น้อง
เนี่ยไปใส่ไปกินเลย
เออ อ่ะ
ไปใส่กินเลย
ตู่เอายังตู่
ข้าวปุ้นกับแกงหน่อไม้
ใส่ถ้วยรถตัก
แซ่บแซ่บบ่แซ่บคือเห็นข้าวเปิ้ล แซ่บบ่แซ่บแกงแต่ละกันนั่งขึ้นว่าแล้วมันจะได้ไปสวรรค์บ่ได้วะ
เอาเนื้อนี่เลยบ่ น้องตู่มักเนื้อนี่พี่น้องเลย
อืมตาม
มีข้าวปุ้นมี น้ำแกงหน่อไม้ เอาเอาบะมะถั่ว
มันน้ำใบพาย ใบพายกับเพ
อะ
ได้ไปได้นะ
อ่ะ ไปไปเอาได้
อืมใช้เงินได้เติมเงินได้เติมเน็ตได้ จะเป็นนะ
เฉพาะ อัน เจอมันให้ตื่นฟัง
บอลอื่นก็เป็นนะ
บ่เป็นเตือนเฮา ถามเขาแล้ว เขาว่าว่า
จากว่าสายไฟใส่อย่างมันรุดมันขาดไปแล้วมันตาย
จังว่า หากเจ้าอันฮุบใส่กันน่ะเป็นอะไร
มันบกเกี่ยว
เขาปวดเบิ่งเขาว่าใบขาดใบยังเขาอ่ะ ปกติ
หืม
ว่าว่าปกติ
เอามาเบิ่งนะ
บ่ถ่ายไปให้เขา ลงรหัสไปแล้วเขาก็กวด คอยไปคอยก็เขียนไปแล้ว
ว่า <coughs> มันจะมีการกระพริบดอกไฟมันพริบจากบาทจากบาทก็จะหุ่น
อืม ส่งไปให้เขาแล้วแล้วเขาอ่ะ อ่ะบ่มีหยังนั่นนั่นได้ปกติได้เลยเลยแล้วเขาก็โอ๊ย เบิ่งให้ได้ฮะว่าเดี๋ยวนี้มัน มันบ่ได้ปกติได้นี่
ใช้ได้บ่ได้
ได้บ่ได้ฮะว่า
เป็นแบบจีนปกติเด้อ
อืม
แต่ปกติมันเบิ่งได้ใช้ได้อะ พี่น้องเอ้ยไล่สดบ่ได้แล้วบัดนี้
มันเป็นกว้างๆบ่ เอาให้มันเป็นกว้าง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 
นั้นเอาเนี่ย เอาคือเข้ามาเนี่ย
เนี่ยมันจะทาง
คือเข้ามาเนี่ย
จะได้แต่ข้อความ
โอ้มันก็บอกอีกนั่นแหละ ลูกหลานมาโรงเรียนมันจะเบิ่งกัน คุณ
จนมันไปโรงเรียนตะกี้ค่ะมันอยู่ เปิดเบิ่งกันแต่แต่ ไปโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเบิ่งเด้โทรทัศน์ก็เบิ่งบ่ได้ โทรศัพท์ก็เบิ่งบ่ได้
อืม
ไปส่งแน่เพิ่นไปส่งกี่รถตู้ไปคนตกใจ
อืม
อยากไปโรงเรียน
อืม หลานน้อยติดโรงเรียนเนี่ย
อืม
อยู่เรือนบ่ม่วนเด้
บ่ม่วน
ไปโรงเรียนมีหลายคนเลย ติดใจ
เอาไปเบาะกันมา พอเบาะพอ
นั่นแหละเอา
นั่นแหละ ไม่เรียนกับพ่อบ่
อืม
คุณโลนึง
บ่
อ่าตัวเด็กเพื่อนก็
จะน่าเพิ่มเพิ่มเป็นสองโล
ตัวตัว
นะ
กินข้าวยังอยู่เนาะ
แกงหน่อไม้
พูด
ถูกเนาะ
ลวกใหม่แซ่บ
คุณนำหน่อไม้
แซ่บ
ตัวตูแซ่บว่ะ
ยำก่อนอย่าเพราะว่า
เยอะ
เนี่ย
แซ่บกินตลอดนั่นนี่ใส่แกงหน่อไม้ซื้อกระปุ่นมาเลย อืมเปิดเพชรมาได้ อ่ะ คือมันทับเปิ้ลมาจะไปสวรรค์บ่ฟังเสียงรถแง่แง่แง่อะไร เอาใส่ยาใส่ยาทงน้อยวะ จะลมหน่อยวะ
บอกใจ ซักซักก็ให้ยากินมา
ยาแพ้ๆนั่นนะ
อืม
สามสิบนาทีนะ ไม่เสียเงินบ่
มึนแบบ มึนแบบ
อ่ามันกันหายใจฝืดและคันน่ะ
อาการ
หัน หันใจ
หน้าตาแดง
หน้าตาแดงนี่ยังนี่ยังนี่ยัง
หูคอมันกันหันใจยาก
มันว่าคันคอ ทำที่ชกกับตีนี่ยังนี่
ปวดหน้า
อ้าว
การ
มือกับคันมันว่ามีแต่นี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 ่มือ มันโทรหา โทรตูเลยแหละ
ไว้นะ
ไว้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 เราก็ไปแต่เราก็หู้ได้เราก็แล่นมาเลย โดดกำแพงมาเลย เอาแล่นไปสิมา
อยู่อยู่แต่กับประตูนี่จะกี่โลแล้ว
อืม
อันอยู่ไกลจากห้องหมอกันแล้วแหละ
พระเจ้าห้องหมอจะไปสวรรค์เลยเหรอ เปื่อยเละเลยนะ
ทุกกระจืดเลยนะ โพงหมดเลยคือน้ำมันลวก พวกกระโตใน
มันโพงมันโพงโพง
ทุกบ่อน
เขาห่มนี่
ตั้งไรนี่นะ
อ๋อไม่ได้แน่เลย
เห็นแล้วเห็น
เห็นแล้วได้เห็นเด็กเลย
นั่นไปห้องหมอแขวง
ไปหมอแขวงเลย
จะไปเรียกแล้วอ่ะ
อืม
ไปเปิดบัญชีแน่ ไปแจ้งโทษจะไปร่วมแรงเด็กเป็นวันจันทร์
เรื่องมันก็ตาเนี่ย
วันจันทร์ เปิดบัญชีก่อนนั้นแล้ว
เปิดบัญชี ต้องไปธนาคารแล้วกันเปิดเลย ห้าสิบพันก็ได้เปิดบัญชีนะ แสนนึงนี่เด้มี แสนนึงนะ
แสนเปิดกับห้าสิบข้างบัญชีกับห้าสิบ
แสนอันเดียวกัน
หรือว่า
นั่นเฮ็ดนี่ซื้อนี่
หมดนะ
อืม
เข้าไปธนาคารก็เอาปึ้มสมุนครัวเข้าไป เปิดบัญชี ก็ให้เลยนะ
อันก๊อกก็ได้ที่
ไหน
พอสิไปขับรถอยู่
น้ำมันทับโก้ ลูกกับผม้
โอ
ไป
ไปดาวน์รถ
เป็นโชเฟอร์ขับรถ
โชเฟอร์ขับรถ
อยู่โรงงานไม้
ไปดาวน์รถจักร
รถหยัง
ไม้วิก
อืมได้หัว
เออ
ได้หกเจ็ดล้าน ขับรถ คันว่าขับรถใหญ่แต่ให้สิบห้าล้าน แต่มันได้ได้แท้นะ
เออรถลากมันเป็น
ของมันได้หรอเอาเออเขาก็จะแท็กเบิ้งแล้ว
รถสี่ล้อขับได้สบาย ได้ตัวนั้นแท้ก็ไม่ เป็นแปดล้านกันพออยู่นะ
อืม
ทำทำไม่ได้ ได้เงินได้จานย้อน
กินข้าวเขาเอง
โอ้ย
เอาเองก็ซื้อเอาเปิดอาหารกับ ซื้อเองเป็นเบื้องต้นกินน้ำบักโก้ก้อนมาบักโก้เอาเข่ามาเลย
บอกเลย
ข้าวข้าวคนเข้าไทยนั่น
บนข้าวก็มีมี
มี
มี
ข้าวเอง
มีแต่กินข้าวตัวเอง
อยู่อยู่ไทยอันบ่ขับรถ
บ้านใหม่บอกทำ
อยู่ที่ผม
พลานพลาน
นานบ่
บ้าน
บ้านใหม่บอกทำพลาน
อยู่ใกล้กับครอบครัวกันมันใกล้อยู่
พลานกับเจโกเนาะใกล้บันไดเนาะ
น่าใจเล่นไปเล่นมากัน แว่แว่เหือนให้ของ
เขามาอย่างเนาะ
ของ
โอ้ยสามสิบนาที
เนาะ ว่าการ
จากท้องกุ้งท้องนั่น
ใหม่
มันเขา เขา
นี่ยี่สิบเดือนแล้ว กาแฟมือละ มือละ
ไม่ใช่
คลิปนี้ก็ครอบครัวสตูขอลาไปก่อนได้พี่น้องเด้อ ฝากเลยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครอบครัวสตู่เด้อพี่น้องแล้วพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย